เจ้าของร้านขายยางน้ำใจงามช่วยน้องหมาตาบอดหูหนวกติดคาในห้องเครื่องยนต์บ้านเจ้าของรอดปลอดภัย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาได้มีเหตุการณ์สุดมึนงงเมื่อเจ้าของบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบทับเก้าสิบหก หมู่ซอยสิบสองหมู่บ้านพัดสอนราชพฤกษ์ติวานนท์ถนนสามสี่ห้าตำบลบางคูวัด อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีว่ามีเหตุสุนัขพันธุ์ชิสุซึ่งเป็นสุนัขที่บ้านติดคาอยู่ในห้องเครื่องรถยนต์ซึ่งเป็นรถยนต์ที่จอดอยู่ในโรงรถภายในบ้านพร้อมขอความช่วยเหลือ ต่อมาได้มีนายนกเจ้าของร้านยางตานกปทุมธานีทราบข่าว จึงขับรถยนต์มาพร้อมกับญาติชื่อนายเอกก่อนทำการตรวจสอบพบว่าเป็นรถยนต์เก๋งนิสสันรุ่นเทียน่าสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนสามกไก่ยยักษ์แปดสามสามแปดกรุงเทพมหานครเมื่อเปิดฝากระโปรงหน้ารถก็พบเห็นสุนัขพันธุ์ชิสุสีขาวโดยทั้งลำตัวและหัวติดอยู่ในห้องเครื่องยนต์จึงได้นำแม่แรงมาทำการยกรถให้สูงจากนั้นนายนกก็มุดไปดูใต้ท้องรถเพื่อทำการช่วยเหลือโดยต้องใช้เครื่องมือถอดฝาหม้อกรองอากาศออกจากนั้นจึงดันหัวน้องหมาพร้อมกับนายเอกได้ดึงขาและลำตัวน้องหมาขึ้นมาโดยใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็สามารถช่วยน้องหมาออกมาได้อย่างอย่างทุลักทุเลและปลอดภัยสร้างความดีใจให้กับเจ้าของและเพื่อนบ้านที่มาช่วยลุ้นดูกันในวันนี้ จากการสอบถามนางสาวทิพย์กัญญาสุรวิทยานนท์หรือน้องปลาอายุสามสิบเจ็ดปีเจ้าของบ้าน เป็นเจ้าของสุนัขตัวดังกล่าวเปิดเผยว่าสุนัขตัวดังกล่าวนี้เป็นสุนัขพันธุ์ชิสุเพศผู้อายุสิบแปดปีชื่อก๋วยเจ๋งและตาบอดทั้งสองข้างหูหนวก โดยปกติแล้วเมื่อตอนกลับมาจากทำงานจะเข้าบ้านน้องหมาก็จะต้องมารอรับทุกครั้งและในวันนี้ก็เช่นเดียวกันได้ขับรถมาจอดในโรงรถ ก็อย่างเดิมสุนัขก็มาบริเวณข้างประตูก่อนจะมุดไปใต้ท้องรถตนเข้าใจว่าเดี๋ยวก็คงจะต้องออกมาแต่เมื่อรอสักพักใหญ่ไม่เห็นน้องหมาเดินออกมาพร้อมกับมีเสียงร้องออกมาเล็กน้อยตนจึงได้พยายามก้มไปดูเห็นฝาฝากระโปรงรถก็เห็นว่าน้องหมานั้นติดอยู่ในเครื่องยนต์ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือนำออกมาได้ก่อนจะโทรเรียกร้านนกการยางสิ่งตนเคยไปเปลี่ยนยางแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าของร้าน เป็นอย่างดีก็ต้องขอขอบคุณพร้อมกันนี้ชาวบ้านทุกคนต่างก็มาดูทั้งทะเบียนบ้านและทะเบียนรถเพื่อนำไปเสี่ยงโชคกับหวยงวดที่จะถึงนี้
โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะดูดิ
ฮะ
โอ้ยตายแล้วหมา
ตรงนี้อ่าอยากน้องหมาเนี่ยเขาเข้าไปอยู่ยังไงฮะตอนนั้นเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไงครับ
เขา มุดไปใต้ท้องรถค่ะด้วยความที่เขาแก่มากแล้วก็ตาบอดหูหนวกอะค่ะ
ครับ อืมครับผม
สิบแปดปีแล้วค่ะ
อืมแล้ว
แล้วก็มุดเข้าไปเลยแล้วก็หายเข้าไปใต้ท้องรถเลย
ตอนนั้นเราเห็นไหมครับ
เห็นค่ะเพราะได้ยินเสียงเขาติดอยู่ใต้ท้องรถกำลังจะดึงแต่ว่าดึงไม่ได้แล้วเขาก็หนีเข้าไปใต้ท้องรถเลย
รถ รถนี่เราจอดไว้นานยังครับ
จอดไว้ประมาณมาได้สักสิบห้านาทีค่ะเพิ่งออกมาจากข้างนอกเพิ่งเข้ามาจากข้างนอก
อืม ตอนนั้นก็คือพอเราเข้ามาเราจอดรถแล้วเขาก็ออกไปหาเราแต่ก็มุดเข้าไป
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมนี่เป็นหมาพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ชิสุค่ะชิสุ skinhead
อืมเลี้ยงมากี่ปีแล้วฮะ
สิบแปดค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ
กล้วยเจ๋งค่ะ
กล้วยเจ๋งนะโอ้ นี่เขามาช่วยแล้วนะ
แก่มาก ค่ะขอบคุณมากนะคะโอ้ยขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่อนข้างยากครับ เพราะว่า น้องอยู่ ลึกมากเลยครับ แล้วก็
เขาอยู่เขาอยู่ช่วงบริเวณอะไรฮะ
มือ เอ่อใต้ใต้แท่นเครื่องเลยครับ
อืมครับผม
แล้วก็น้องเขาตัวเล็กเขามุดมุดอย่างเดียวขืนอย่างเดียวเขาจะขึ้นอย่างเดียว แล้วก็ด้านบนพื้นที่ในการที่จะออกมาค่อนข้างจะยากมากเลยครับ
อืม ครับ แล้วเราสามารถช่วยเขาได้ยังไงฮะเราใช้วิธีการไงฮะ
ก็ ก็ ก็เอ่อเปิดตัวกรองอากาศออกครับ เพื่อให้เปิดพื้นที่ให้มีพื้นที่ด้านบนให้มันโล่งขึ้นนะครับ แล้วก็ เอ่อพี่นกนะครับ ก็ช่วยดันจากด้านล่างขึ้นมาแล้วผมก็ดึงพยายามดึงดึงน้องขึ้นมาจากด้านบนนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าจะลงข้างล่างคือน้องจะขึ้นอย่างเดียวเลย น้องจะขึ้นข้างบนอย่างเดียวเลยก็
อืม ครับ
ใช้วิธีการไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนครับเพราะว่าน้องก็จะขึ้นก็ให้น้องเขาขึ้น
คือตอนนั้นเราดึงหางเขาขึ้นเลย
ใช่ครับ ดึงหางแล้วก็พอดึงได้สักครึ่งครึ่งทางแล้วก็ก็ดึงตัวออกมาครับ
อืม อืมครับผมนี่แล้ว
คนคนด้านล่างคนด้านบน
ใช่พี่นกก็ดันไล่จาก
เราไม่ใช่กู้ภัย
ไม่ใช่ครับ
อ่าเราอยู่ที่ไหนฮะถึงมาได้มาช่วยตรงนี้ครับ
อ่าอยู่ร้านยางตะนกครับผมร้านยางตะนกครับนี่ครับผม
ร้านยางนกฝากร้านด้วยครับฝากร้านยางนกครับ
อืม
นี่ครับเจ้าของร้านมาเองครับผมพี่นกครับพี่นกของเรานะครับผม
ครับผม อ๋อครับผม อ่า
ครับ
ช่วยเหลือช่วยเหลือ
เจ้าของร้าน ช่วยเหลือ
จิต
ครับผม
กัน
เขาเรียกว่าจิตอาสา
จิตอาสาครับจิตอาสาครับ
ครับผม
News ยี่สิบสี่
มีอะไรเรียกใช้ได้นะครับ
ครับ
สมเกียรติทรัพย์
ครับผม
กล้วยเจ๋ง
เฉลิม ภาพข่าว นิราชทิพย์ศรี รายงาน
ห้าสิบก็บอก